สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ
มาเลี้ยงเด็กกันเถอะ
วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nova Happy Kid ที วี ค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาเลี้ยงแพนด้าน้อยกันนะคะ ดูสิว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่ไงเบบีน่ารักมากเลย อุ้ยพี่ราคาได้ด้วยน่ารักจัง โอ้ยเขาบอกให้กดตรงนี้ โอ้ยเต้นได้ด้วยน่ารักจังเลย เดี๋ยวพาไปกินนมนะ
หิวข้าว ช่วยป้อนข้าวผมหน่อย
โอ้ ยโตจนโตโตจนพูดได้แล้วเหรอเนี่ย น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย ลองกินข้าวดูหน่อย อ้ำกินข้าวจนเลอะปากเลยนะ ต้องเช็ดปาก นี่ไง
อร่อยมากเลย
<laughs> ฝีมือหนูต้องอร่อยอยู่แล้ว จะทำนมต้องเทน้ำร้อนลงไปก่อน จากนั้นก็เทผงนมเด็ก ว้าว เสร็จแล้วก็ต้องปิดฝา และเขย่า ว้าว น่ารักจังเลย น้ำลายใหญ่เย้วฟังไปออกเลยค่ะ น้ำลายไหลนะคะ ไม่ไม่ใช่น้ำลายใหญ่
อร่อยมากเลย
ไหนลองกินมันไหนลองกินอาหารที่มีประโยชน์หน่อยสิ อย่างเช่นมะนาว โอ้ยเปียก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  เฮ้ยงั้นให้กินเส้นก็ได้ ล่อซะหน่อย ล่อซะหน่อย สายตามองดู ให้น่าเอ็นดูให้กิน
อร่อยมากเลย
จากนั้นก็ต้องไปเปลี่ยนผ้าอ้อมนะจ๊ะ เฮ้ย เป็นไรหรอ
จะได้แอปสารพัดนึกโหลดเลยอะไรก็มี
โอ้ยโฆษณา เมื่อกี้โฆษณา
เปลี่ยนผ้าอ้อมให้หน่อย
เอ้า ร้องไห้ทำไมอ่ะ ร้องไห้ทำไมอ่ะ อุ้ย บอกว่า อ๋อไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ ต่อไปก็ต้องไปอาบน้ำ ตัวสกปรกหมดแล้วเนี่ย <laughs> ชอบอาบน้ำใช่ไหมล่ะ เป็นบ่อสระยางเนี่ยเนี่ย
อาบน้ำให้หน่อย
ถูแค่หน้าไม่ถูตัวล่ะ ก็ผมอ่ะ ตัวน่ะมันจูบสระน้ำอยู่แล้วนี่ ตัวมันก็ต้องสะอาดอยู่แล้ว อุ้ยขนาดพูดก็ยังน่ารัก ครับ ครับลูก ต่อไปก็ต้องมองตา โอเค จากนั้นก็เช็ด ความจริงแล้วนะคะเบบีก็พอเกิดมาก็ยังพูดไม่ได้เพราะว่าพอเกิดมาเบบีก็ยังหลับตาอยู่เนาะ
Lazada แอปสารพัดนึก
อุ้ยโคตรอะไรกัน โอเค มา happy birthday กันหน่อย พอเล่นเสร็จพอ
ง่วงนอน ช่วยกล่อมผมหน่อย
อันนี้เสร็จพอบอกว่าล้างตัวเสร็จกินข้าวเสร็จเราก็ต้องมานอน หนาวหรอ
อยากฟังเพลงจัง
ต้องกดแกะนะคะต้องกด ต่อไปก็ต้องดึงผ้าม่าน น่ารักจัง อะไรเนี่ยบับเบิ้ลเยอะมาก ถึงเวลาตื่นแล้วนะ น่ารักจัง
Lazada แอปสารพัดนึกโหลดเลยอะไร
เอาละค่ะไหนๆอันนี้ก็แบบว่า อันนี้เยอะนะคะ งั้นเรามาแบบว่าเล่นอะไรเดียว ช่วยคอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะคะ เราจะเล่น พี เค พี เค เอ็กซ์ ดี นะคะถ้าใครไม่รู้ว่าเขียนยังไงหนูก็จะเขียนให้ดูนะคะ P K เดี๋ยวนะเราเขียน K ไม่ค่อยเป็น K X D เนี่ยค่ะ loading เสร็จแล้ว จะบอกว่าอันอันนี้เป็นเครื่องที่หนูใช้ชีวิตนั่นแหละค่ะใช้ชีวิต อยู่ในบ้านคิตตี้ Save this outfit มีอะไรมาใหม่ไหมอ่ะ อืม ไม่เห็นมีอะไรมาใหม่เลยนี่ ว้าวมีอันนี้ด้วย อ่าเก็บเงินก่อน จากนั้นก็ดูตรงนี้ นี่ อู้ เก็บอันนี้ด้วย ได้เป็นชุดเลยอะ เย้ อะไรอีกอ่ะ อะไรอ่ะ ให้เก็บอะไรอ่ะ มันขึ้นเครื่องหมายตกใจทำไมอ่ะ หรือว่าให้รู้ว่าอันนี้เป็นเรา กระเป๋ามีอะไรเพิ่มไหม นี่ไง รักทุกคนเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวตอนนี้มาลองชุดใหม่หน่อยสิ อู้ น่าสนใจอ่ะ ชุดใหม่น่าสนใจ ดูสิ <laughs> ชุดใหม่ของหนู เดี๋ยวก็เปลี่ยนกับชุดเดิมก่อน แต่ใส่หน้ากากคิตตี้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวมันดูสีผิวบ้าง ดูดิสีผิวมีให้เลือกมากมาย สีนี้ปะ โอ้ยเฮ้ยตกใจ สีนี้ปะขาวเกิน ฟ้าเกิน ชมพูเกิน โอ้โห โอ้โห อืม แบบนี้เพื่อนๆอยากให้หนูซื้ออะไรคอมเมนต์หนู คอมเมนต์ให้หนูมาบอกด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้หนูมีเงินถึงเดี๋ยวนะ หนูเป็นเด็กอยู่หนูหนูอ่านเงินไม่ออก นี่ค่ะหนูมีเงินเท่าไหร่ก็บอกด้วยนะคะ ยู วิ่งขึ้นไปเลย อุ๊ยทางขาดเย้ย วิ่งวนวิ่งวนอุ๊ยทางขาด วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน นี่โอ้ สุดแค่นี้เหรอ มันสุดแค่นี้เหรอทุกคน ก็ต้องกระโดดลงไปข้างล่าง ว่า มันมีอีเวนต์อะไรก็ช่วยบอกกันด้วยนะคะ น่ารักมากๆ แต่ที่สำคัญคืออยากไปเมืองนั้นมากๆเลยค่ะ เย้ หมาอย่าเพิ่งมาหิวน้ำตอนนี้หนูกำลังเร่งรีบ เร็วไหมคะทุกคนถ้าใครว่าเร็วก็บอกกันด้วย เย้ย อือ อือ น่าจะมีคนตามเรามาอยู่นะคะตอนนี้ เย้ย โอ้ my god เดี๋ยวนะหนูกลับมาที่ตรงนี้ อึบหนูอยากได้อะไร มีอะไรก็ช่วยบอกได้นะคะถ้าใครผ่านด่านนี้ เพราะว่าหนูไม่ค่อยถนัดด่านแบบนี้ เริ่มแล้ว ไม่ อะไรเนี่ย เอ๊ะ อะไรนะ มีคนซื้อบ้านแบบเราเหรอ แล้วแถมยังกดไลค์มากกว่าเราอีกด้วย ฮะ อะไรกัน มันเราเหรอ อ๋อ บ้านเรา บ้านแม่บ้านเรามีคนกดไลค์เยอะนะเนี่ย ถึงร้อยกว่ากว่าละ ที่สำคัญคือหนูอยากไปเกาะนั้นมาก หนูจะไปเกาะตรงนั้นให้ได้ รู้สึกว่าต้องกินน้ำยากระโดดสูงนะเนี่ย ไหนเรามาช้อปปิ้งหน่อยสิว่ามีอะไรขายบ้าง อะไรอ่ะ อ๋อ มันบังคับเราให้โหลดเกม อ่ะ โหลดก็โหลด Event Plus งั้นเรามาแต่งตัวฉฉลองในการอัปเดตวันนี้กันเลยค่ะ นี่คือการฉลองในวันนี้ อะไรอ่ะ อ๋อ ต้องกินน้ำยากระโดดสูง น้ำยากระโดดสูงอยู่ไหนอ่ะ ต้องไปก่อนนะคะ เฮ้ย ประตูมิติอะไรอ่ะ เข้าไปสิ อ๋อ เป็น Event Egg Hunt โอ้ยอีกตั้งนานน่ะ จะมีใครมาแข่งกับเราไหมอะเนี่ย เพื่อน เพื่อน ตกแล้วให้ทำยังไงต่อ วิ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ เรากลับบ้านดีกว่า ไปทำเค้กวันเกิดกินดีกว่า แต่งชุดให้โลคิตตี้ดีกว่า เผื่อจะไม่มีคนรู้ว่าเราซื้อให้โลคิตตี้ นี่ไงหนูพิมพ์คำว่าบอลลูนอาโซมัสฟัน ก็มีคำนี้ด้วยนะคะเป็นคำบอกว่า คำตกใจ อยู่ เอาละค่ะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปแค่นี้ก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะและที่สำคัญไปกว่านี้ก็คือกดกระดิ่งด้วยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ วันนี้มาเล่นทั้งสองเกมให้ด้วยนะ ถ้าใครชอบน่ะ ถ้าใครอยากทำตรงไหนก็บอกได้เลยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ